แนะนำเพื่อนๆนะครับเปิดร้านใหม่เวลาตั้งราคาเอามาดูก่อนเธอมาใกล้ๆเวลาลวกเส้นอ่ะผมจะมีหม้อน้ำซุป หม้อสองหม้อหม้อนี้คือหม้อลวกเส้นอีกหม้อนึงคือหม้อน้ำซุปนะครับผมจะทำก๋วยเตี๋ยวให้เพื่อนๆดู หลายคนที่กำลังจะเปิดร้านใหม่นะครับจะแนะนำนะครับเนี่ยผมจะลวกก๋วยเตี๋ยวนะครับทำก๋วยเตี๋ยวให้ดู แป๊บนึงก็ ก๋วยเตี๋ยวของผมจะมีอะไรบ้างมีลูกชิ้นมีเนื้อสด ครับมีลูกชิ้นมีเนื้อสดมีตับอยู่ในนี้ละครับก๋วยเตี๋ยวผมจะใส่ไส้ใส่ม้าม ใส่เอ็นแก้ว ใส่ขอบกระด้งแล้วทีนี้เราจะมาลวกตรงนี้ ลวกตรงน้ำซุปร้อนๆเห็นไหม ลวกพอเนื้อสดมันสุกแล้วเนี่ย สดตับสุกก็พอแล้วครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมาเทใส่เส้นนี่นะ ดูครับเนี่ยผมจะลวกประมาณขนาดนี้ครับ แล้วเนี้ยก็จะมาตักเนื้อเปื่อยเอามาดูเนื้อเปื่อย ครับเพื่อนๆควรมีเนื้อเปื่อยนะมือใหม่นะครับเนี่ยผมจะตักเนื้อเปื่อยเนื้อ3ชั้นนะ ผมใช้แค่ชิ้นเดียวพอผมเอาน้ำซุปขึ้นมาด้วย ครับเนี่ย ทีนี้ผมก็จะใส่ กระเทียม แล้วก็ตามด้วยพริก นิดนึง แล้วก็ยังมีผักโรยหน่อยนึงนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะราดน้ำซุปร้อนๆนะครับราดลงไปราดแค่กระบวยเดียวพอละ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเอาฝากหน่อยโต๊ะหกลูกโต๊ะหก โต๊ะหกนะ ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆผมแนะนำเพื่อนๆนิดหนึ่งมือใหม่บางคนหลายคนกำลังจะเปิดร้านเอาดูให้เห็นฝั่งนู้นเห็นลูกค้าไหมนะลูกค้ากำลังเข้าร้านนี่ทำจริงขายจริงแนะนำเพื่อนๆว่าเวลาตั้งราคาเพื่อนๆเวลาตั้งราคานะครับ ทุกคนจะมีความแหยงนิดนึงว่าเอ้ยกูจะตั้งแพงก็กลัวเขาไม่กล้าเข้า จะตั้งถูก ก็กลัวไม่ได้กำไรแน่นอนครับหลายคนจะเปิดร้านใหม่มีความกังวลตรงนี้ผมเข้าใจครับมีความกังวลตรงนี้แหละครับคือเนื้อต้นทุนราคาเนื้อมัน200กว่าบาทแล้ว แล้วให้มีอะไรบ้างมีลูกชิ้นเนื้อสดมีตับมีม้ามขอบกระด้งเนี่ยผมบอกเลยว่าราคามันไม่ใช่ว่าถูกๆเพื่อนๆให้ตั้งราคาให้สมกับราคาเชิญนั่งครับ ครับตั้งราคา คิดว่าเราตั้งราคาเนี่ยให้มันอยู่ได้นะเพื่อนไม่ใช่ว่าโอ้โหกูจะตั้งถ้าตั้งต่ำไปมันก็ ผมก็ไม่รู้นะพื้นที่แต่ละพื้นที่เท่าไหร่ราคาเนี่ยแนะนำที่ผมจะแนะนำก็คือว่าตั้งราคาเนี่ย ดูดีๆครับเวลาเราตั้งเสร็จปุ๊บเราขายดีน้ำแห้งหม้อแต่เราไม่ได้กำไรเราจะมาเพิ่มราคาขึ้นอีกวันหลังเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับคือการตั้งราคาเนี่ยต้องตั้งราคาให้ชัวร์ให้มั่นคงให้แน่นอนครับเพราะชั่วโมงนี้ พอเราขายดีไว้น้ำแห้งหม้อหุ้ยอร่อยไว้ลูกค้ากินเยอะแต่เวลามานับตังค์ให้กำไรกูอยู่ไหนกำไรไม่มี ครับหลายคนจะเป็นตรงนี้แต่กลับกลายว่าจะตั้งสูงก็ไม่กล้าตั้งเพราะอะไรเพราะกลัวลูกค้าไม่กล้าเข้าครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าเวลาตั้งราคา ให้นึกถึงว่าเราไปกินร้านอื่นที่เราไปกินบ่อยๆเลยเอาโหแม่งอร่อยอร่อยกินแล้วกินอีกราคาเขาเท่าไหร่ เอาราคาเขาไปต่ำกว่า 70-80 บาททำไมเราไปกินบ่อยจังผมอยากให้เพื่อนๆลองมองตรงนี้ครับโอ้ไปกินบ่อยมากเลยอ่ะกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกกินแล้วกินซ้ำทำไมไปกินบ่อยจังใช่ไหม อยากให้มันให้คำนวณว่าเวลาคนอื่นเขาตั้งทำไมเขาขายได้ ต้องมีความมั่นใจเพื่อนๆนะมือใหม่กำลังจะเปิดร้านต้องมีความมั่นใจที่จะกล้าตั้งราคาถ้าอร่อยลูกค้าตามมากินคุณแน่นอนเหมือนผมเนี่ยโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำอีกทีนึงแล้วรีบขายของก่อนลูกค้ากำลังเยอะสวัสดีครับบ๊ายบาย